สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจะแม่นเราอยากเกิดคักเกิดแน่ ดอกเดียวบานเพิ่นเลยอยู่ใน พุ่นนะจ้ะ วันนี้พาเข้าป่าพ่อแม่พี่น้องเลย พาเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้า มันสิได้บ่เนอดินแห้งแห้ง แห้งคักแห้งแน่แห้งอีหลีอีหลอแห้งกระดอกระเดี่ย <laughs> นี่นี่แดดเสียพ่อแม่พี่น้อง แดดเสียแดดบ่มีเลยจ้ะ แดดไปหาพักผ่อน <laughs> ฮ้อนคักฮ้อนแน่เว้ย ฮ้อนแผ่นดินแห้ง ฮ้อนแบบนี้อย่าฮ้อนเถอะ เอาแบบฝนตกแหน่จังหน่อย คักแน่เนาะจ้ะเนาะ กี่ย่างผ่านมา เห็ดเผิ่งหวานดอกหนึ่ง เบิ่งอันนี้เห็ด โอ้ก็จนว่าแห้งคักแห้งแน่เบิ่งนะ เห็ดนาแหล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน่ะโอ้ย แล้วแห้งโพดบ่เอาแล้วดอกแต่ละต้นสาด โอ้ยเจ้าก็ได้ <laughs> เบิ่งจ้ะ เห็ดนาแหล่ ตอดปวดอยู่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะจ้ะ เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่นนะ ทางนี้ว่าออกจนแหล่ โอ้ย สีสันสวยงามขนาดจ้ะ เห็ดเหลืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่ทางอื่นเขาเจ้าเก็บบ่คิดว่าทางเจ้าของ มันสิมีเบิ่งแน่จ้ะ อืม โอ้โห เหลืองงามขนาด สีเพิ่น จ้ะสองสามดอกนี่สิ มันมันเน่าหรือบ่ท่านมันมันเฒ่าแล้วบ่ โอ้ขาแข็งปังเลย โอ้ย เห็นแต่ทางแต่เขาเจ้าเก็บกันล่ะ ทางอเมริกาบ่จ้ะเขาเจ้าเก็บเบิ่งไง ของเจ้าของก็มีคือกัน พุ่นน่ะทางพุทธวันเน่า โอ้หลุม เน่าไปทางนี่ เป็นว่าแห้งกรอบกอ โอ้ มันก็คล้ายๆกับเห็ดผึ้งเลือดล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งนั่นน่ะ เอ้ย ป่าสิพาบุกป่าพาดงบัดเทื่อนี้ พุ่นน่ะหกคัก ย่างสามป่าสามหลกก็จะพอเห็ดแต่ละดอก <laughs> ป่ามันก็แห้งโพดพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ อุ้ยเบิ่งเห็ดน้ำหมากพ่อแม่พี่น้อง โอ้จนว่าเฒ่า แม่งเจาะละจ้ะ พริกดอกนึง อันนี้ก็เฒ่าแล้วจ้ะ นี่พอทั้งจ้ะ มามาเกิดอยู่ใต้ต้นไม้โอ้มันหลายดอก โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มาพอพอตอนเพิ่นนั่นพุ่นน่ะ นี่ได้ นี่ด้วยอันนี้ โอ้ อันนี้ก็ข้าวแข็งปังอยู่จ้ะ เกิดหลายดอกอยู่แต่ว่า โอ้ พุ่นน่ะ เออ อันนี้ เฒ่าจ้ะ โอ้คันกลุ่มนี้ว่าเฒ่านะ งั้น อันนี้ก็เฒ่า โอ้ยอันนี้ก็จนว่า บ่รอด เฮ้ยพุ่นน่ะ ฮะ ดอกบักใหญ่บักเต โอ้ย สุดยอดเลย จะพาเพิ่นกินซะ จังไดมาเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ ว่าเท่านี้โอ้ได้แกงหนึ่งอยู่จ้ะ ปล่อยจะพาเพิ่นกินดอกนี้โอ้ย เห็นขอบคออยู่พ่อแม่พี่น้อง ปล่อยจะพาเพิ่นกิน บอกแวะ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 เก็บเห็ดลืมเปิดกล่อง หมดคำที่บอก ยามได้ก็ยามเก่า เก็บดอกเก็บเมื่อกี้มันจะดอกงามๆลืมเปิดกล่องจ้ะ
นี่มันอย่างเงี้ยเพราะมันมีต้นหญ้าใช่ไหม
อืม
มันก็พองอกได้ได้อยู่ดอกสวย
ข้าวอวบมันแล้ว
ๆมันไม่ใช่อยู่กลางแจ้งและแดดมัน
แดดมันเผา
อาหาไม้จอย
งามอยู่ทางนี่ เห็ดป่านี่งามก่อนทางไปป่าตลาดนัดอยู่ ป่าตลาดนัดโอ้ แห้งเหี่ยวเฉาเหลือเกิน โอ้เซ็งเมื่อกี้นี่ เก็บเห็ดงามๆลืม เปิดกล่องพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้โหเบิ่งแน่นี่ เปิดมานี่เจอเลยนี่เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เล่มเอา
ขนาดมันมีผู้ใดเก็บมันก็
เล่มเอาย่ายเล่มเอา บอกให้ยายไปเล่มเอาสิล่ะ นี่จ้ะ เอา มันนะ ก็งามอยู่ โอ้โหเบิ่งดอกนั่น นี่คันหันหน้าเขามาทางในป่านี่ โอ้ย หาเห็ดตัวพ่อแม่พี่น้องเลย มามาพุ่นนะ Enjoy lifestyle in Denmark จ้าเอาเอาลูก ไปหาตัวเอาไปจ้ามึงเนี่ย โอ้ตัวถากก็กำลัง กำลังมาเบิ่งแน่พุ่น ดอกสีสันสวยงามก็จังอยู่ทาง สวีเดนบ่พุ่นนะ นี่ก็จนว่าถึกซอย เอาละเฮ้ยแมงวัน ฉันยอมแพ้แล้วเอาละ อโพดลาย พุ่นนะจ๊ะ แม่นบ่ดอกเหลืองๆฟังทางพุ่น คือคือดอกเห็ดแท้จ้าพุ่น หือ เห็น หือ พุ่นนะ เบิ่งดีๆบ่เบิ่งดีบ่ได้ เห็ดผึ้งหวานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ สามดอก อยู่ใต้ต้นเดียวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นนะ
ป๊าด
โพดแล้วเห็ดผึ้งหวานโพดแล้ว
ออกเลยเด้อ
ออกแล้วเด้อออกแล้วอุ้ยแมงวันยุงแต่สร้างเอาละหายเบิ่งแน่พุ่น งามคักเนาะ
ขายังแข็งไหม
บีบเบิ่งค่ะ โอ้ขานิ่มมันเลยยาย ขานิ่มหมดแล้ว
อือหือ
เสียดายเนาะ <laughs> จะ
งามงามงาม
มาเล่มเกี่ยงจังใดล่ะเนี่ย <laughs> พุ่นน่ะเห็นบ่
เห็นว่านั่งเก็บตรงเนี้ย มีแต่ดอกงามๆ มา ซัมเมอร์มีแต่คนไปเที่ยว
เสมอเฮาก็มาเก็บเห็ดละยาย เฮาบ่มีเงินเฮาก็เที่ยวอยู่นี่แหละ <laughs>
มีเงินเฮาก็เที่ยวป่าก็ได้ว่า
แม่น
เที่ยวป่าบ่ต้องใช้เงิน แต่ก็ต้อง
บ่ เบิ่งแล้วหมดหม่องเบิ่งแล้วหมดหม่องเกิดคักนี่เห็นบ่นี่
ห่อข้าวห่อ
ไอ้เจ้ามาแล้วเก็บเห็ดจังใดนี่เบิ่งแน่นี่
เขาว่าเขาเก็บหมดละ
ฮีพี่น่ะ พุ่นน่ะ
ที่เห็นมันนั่งเก็บอยู่คนเดียวหมอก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 
<laughs> มองมองมองคือเถอะ โอ้ขาอ้วนขาใหญ่
นี่ ขาใหญ่
คนเก็บก็ขารีบๆทำไม
บอกไอ้จอยเออไอ้จอยเดินดูตาให้ดีให้พลาดสายตาไอ้จอยไปได้
ทำไม ตาเอกหมดละยายเอ้ยเล่งอยู่ตาเอกหมดแล้ว <laughs> ตอนแรกเริ่มเก็บทีละดอกสองดอก ว่ามันจะบ่มี สุดท้ายก็ได้หลายอยู่ <laughs> แห้งเหี่ยวหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ละตุนศาสตร์ดอกเห็ด บ่เบิ่งดีๆก็บ่เห็น เคลียร์ค่อยๆเบิ่งเนี่ยนะโอ้ เห็ดหน้าแลดอกนี่พุ่นนะ เห็ดกอ เห็ดกอเห็ดหน้าแลแม่นบ่เนี่ย ก้อนหิน <laughs> ดอกเห็ดเราพุ่น ปัดเก็บเก็บเรียบร้อยพุ่นพุ่น โอ้
เบิ้งแม่เบิ้งขาแม่นี่
ย พุ่น ขาใช่เลย
อ่ะ
ขาอวบขาอ้วนสวยงามขนาดเบิ่งเนี่ย ขาเห็ดเบ้าสุดยอด
นี่เบิ้งแม่งามขนาดเลย
นี่เลิศ เลิศเลิศเลิศ
ที่เดินผ่านนะรีบๆเดินกันนะ กลับไปกลับมาก็เก็บที่เก่า
ก็ฝ้าว ก็ฝ้าวเป็นจุดชมวิวเนาะว่ามันสิได้หลาย จะได้ว่าจะมอง
ถ้ามันได้น้ำมันก็หลายอยู่มันไม่ได้น้ำ
ว่าเป็นมองจุดชมวิวว่าซั่นน่ะ
มันมันไอไอไอใต้ต้นมดนี่มันใหญ่อยู่นะ
ใหญ่หั่นแล้วนี่ว่าแต่เขาน้อยๆว่าแต่น้อยๆเบิ่งตั้งงัดขึ้นมาในข่าวบวบมันบ่นี่
ขาอวบๆทั้งนั้นเลย เออ
ดูผิดไม่ได้นะเนี่ยเบิ่งแน่นี่ จุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่
มันแห้งมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว มันจะมาตกมือเดียว
น้อยๆแน่ๆ
จอยก้มอีกทีสิ
โอ้ย <laughs> โอ้ย
เวลาพี่เจอน่ะไม่ใช่พี่ก้มนะพี่พับเพียบให้เลย
ข้านเลยล่ะเจ้าก็เห็นเจ้าเก็บอยู่
เออคานเลยแล้วหัวเข่าเปียกแล้วเปียกอีก มาก้มอีกดอกหนึ่งเด้อนี่ นี่
เอาละยุ่งเลยเอาละเอาละ
ที่แบกไว้ให้นี่ สองดอกนี่
เออ
ขาคงยาวอยู่ดอกนี่ หนึ่งสองสองนี่
หนึ่งสองสองเอ๊ะ
เออหนึ่งสองสองจะนับหนึ่งสองสามมันก็บ่บ่ได้
หนึ่งสองสองมาติ
เออ
ใส่ดูโอ้นั่น
ที่อย่างนี้ทำเป็นเล่มนะ
อืม นะ บ่เล่มจังใดมันบ่มีแล้วยายอ๋อ ก็ตะก้มเก็บเห็ดแน่นี่ เอาแหละ แม่งไอ้แม่งวัน กับยุงนี่คอแค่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 เขาเลย เธอ
งาม งามค่ะ
เดืองขนาด
โอ้โหยุง
จังว่านั่งนั่งบ่ได้เด้แล้วนี่
บ่บ่นางแล้วคุกเข่าให้เลย
มันเฮ็ดอีหยังนี่ยาย
บ่หูเฮ็ด
นี่แม่นี่แม่
ก็นี่แหละดอกเดียวกันนี่กันนี่
โอเค
นี่ดอกเดียวกันกันนี่แหละ
นึกว่าเฮ็ด ก็เฮ็ดนาแหละ <laughs> มื้อนี้ทีมงานหาเห็ดนี่ไง
อ่ะเก็บเก็บ
เก็บที่ดอกนึงน่ะลงแม่
ก้มระบำก้มลำบากอีก ดอกที่ไหน
เนี่ยเนี่ย เข้าไปข้างในอีกนั่นน่ะเออ เออ น่ะเห็นบ่
มันมันเน่าทิ้งเพราะว่ามันไม่ได้ฝน มันเน่าทิ้ง พอได้อยู่เด้
ตอนแรกก็เฝ้าย่างไปจุดมุ่งไม้ เพราะนี่ตอน ขาก็มาไปทางพุ่นบ่ เจอเห็ดอะไรเนี่ย โอ้เห็ดผึ่งคาไล่ ดอกซ้ำฟ้าบานพุ่นเท่าแล้วเท่าคือโคตรเก็บเลย เท่าแล้วเท่าแล้ว เอเห็ดเหลืองพ่อแม่พี่น้อง จะเจอเก็บอยู่แถวบ้านจวนนั่นแหละจ้ะ เอามันสิเก็บเห็ดมันปู เก็บเห็ดมันปู มันตกลิ่นๆมื้อนี่ ได้เก็บหมองละนิดละน้อยพ่อแม่พี่น้อง นะ เพียนนี่มายางฟังทั้งนี้ก็คือจังพออยู่ เมื่อกี้ยางฟังทั้งผุนบ่มีดอกเห็ด มีบ่ดอก ฟังทั้งนี้แบบว่าไข่อยู่ สะสมแต้มใช่ไหม
Mange lige her.
แหมอู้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 
<laughs> Du skal sige wow, Thomas. Vi har out <laughs> wow.
Wow.
Vi har aftalt, at wow, du skal sige.
เราหายังไม่เจอเขาอู้อู้อู้
โหเสียฟลอตวะ
มันเดินข้ามไปได้ยังไงเนี่ยโทมัสเพอร์ซี่แฮ
Ja,
เฮ้
der er mange lige her.
อืม
แม่ดีนะไม่เหยียบ
Fordi jeg så sådan nogle store nogen her, så tænkte jeg, dem skal jeg have.
<laughs> Dem jeg skal have.
เก็บข้ามหน้าข้ามตาเขาได้ยังไงเนี่ย
เบิ่งดู
นี่
อ๋อ Den du skal have.
Den fik jeg ikke.
Spis. Spiser hun ikke. Så du skal have.
ดอกสวยอยู่
Vi kan ikke finde dem alle sammen.
Er detอะไร
ดูว่าเต็มเลยเนี่ยดูสิไอ้จอย
คู่แฝดมันน่ะเหรอ
มันคล้ายๆเห็ดเหลืองเนี่ยแต่ว่าไอ้เห็ดอะไรไม่รู้ที่ไปเกี่ยวว่าร้องชนิดอยู่นั่นน่ะ
สับลาบอยู่ติ ผู้สิโอ้โห
ตาดีใช่ไหม เดี๋ยวแหกดูเพิ่ม
สุวรรณสุวรรณพาสปอร์ต
Ja, her har vi gået før.
ไอ้
Ja.
ก็มันเดินผ่านตรงนี้แหละ
นี่คุย เออ
Vi kan ikke se skoven for bare træer.
มีไหมสองถุงไอเราก็คิดว่าใบไม้ไง
Prøv åh, under, prøv se.
Ja.
เออเราก็คิดว่าใบไม้
Det går der lige forbi.
Uh, prøv se. Her.
Ja.
Prøv se. Suvan hun snakker. Det er godt nok udtype.
Nej, her kan man han også gå her. Hvorfor du ikke selv se?
Det gør jeg da. Jeg har da lige set.
เก็บเลย มาถามอะไรคนตาเดียว คนตั้งสองตาทำไมไม่
Hun har... Du har fire øje. <laughs>
เอองามอยู่งามอยู่
ไปละสมัติฉันได้เห็ดเธอฉันไปละ <laughs> ข้างในมันไม่เห็นมียาย
ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลาะเลาะทางนี่เห็นไหมกำลังงอกดอกเล็กๆนี่ฝนตกมาพรุบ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 นี่จะเยอะมากเลยเลาะเลาะทางนี่
อืม ดอกน้อยๆพุ่น ดอกเล็กดอกใหญ่
ที่เริ่มหนาวแล้ว
ไปไปไปหาปลาอื่น
เอาเสื้อเอ็กซ์มาด้วย
เป็นจั่งใดจ้าพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ออกจากป่าฝนมันเริ่มตกเริ่มรินก็เลยเข้ามาบ้านบ่ได้ จบคลิปอยู่ในบ้านเอ้ยอยู่ในป่าพ่อแม่พี่น้องมาจบคลิปอยู่ในบ้านพุ่นน่ะจ้าเบิ่งเห็ดแต่ละดอก อู้เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่มันเย็น ฝนตกรินๆมันล่ะ เย็นเนาะ พุ่นน่ะ สวยงามเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแหน่ <laughs> สวยงามสวยงาม อันนี้ เฮ็ดสองคลิปร่วมกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไม่ใช่คลิป ไม่ใช่เฮ็ดคลิปเดียวนะจ๊ะเด้อได้เกือบเต็มกระตาคือกันแล้วเว้ยได้ครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ หลายหนึ่ง เลือดอีหลี คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า ไปแล้ว เสียงแหบเสียงแหง เขาอ้วนก็ยังอยู่ได้ขาเพิ่นพุ่นน่ะ ขนาดว่าบ่ค่อยเห็น มีฝนบ่ก็ยังเงิน ดอกก็ยังงามส่ำนี้อยู่ <coughs> เบิ่งแหน่จ้ะพุ่น ลมเย็นขนาด อุ้ย ไปละจ้ะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อ ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ก็ไปทำความสะอาดค่าเห็ดก่อน มึงดอกนี้ โอ้ย พุ่นน่ะ งามคักเนาะจ้ะเนาะพุ่น ดอกบ่ใหญ่บ่เต โอ้ลม